สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บาปภายใต้แสงตะวัน ในค่ำคืนหนึ่งในช่วงฤดูร้อน เด็กสาวมัธยมต้นคนหนึ่งไปเข้าร่วมงานแสดงดอกไม้ไฟกับเพื่อนๆ ต่อมาเธอได้หายตัวไปอย่างกระทันหันในระหว่างทางกลับบ้าน เด็กสาวคนนั้นหายไปไหน ตำรวจจะหาตัวคนร้ายเจอหรือไม่ ต่อจากนี้จะมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ทุกคนฟัง สถานที่เกิดเหตุตั้งอยู่ที่เมืองยกไคชิ จังหวัดมิเอะ ประเทศญี่ปุ่น ตัวละครหลักของเรื่องมีชื่อว่า เทราวา ฮิโรมิ เกิดเมื่อปี 1998 ที่ยามามูระ เมืองยกไคชิ ในปี 2013 ฮิโรมิอายุ 15 ปี เป็นนักเรียนมัธยมต้นชั้นปีที่ 3 เทศกาลดอกไม้ไฟประจำปีของเมืองยกไคชิ ถูกจัดขึ้นในคืนนี้ ฮิโรมิวางแผนไว้ว่าคืนนี้จะไปชมความสวยงามของดอกไม้ไฟ จึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วส่งข้อความไปหาเพื่อนๆทางไลน์เพื่อนัดพวกเขาไปดูการแสดงดอกไม้ไฟในคืนนี้ เพื่อนหลายคนบอกว่าเต็มใจที่จะไปด้วย ดังนั้นในตอนบ่ายวันนั้น ฮิโรมิเดินทางจากบ้านในเมืองยามามูระเพียงลำพัง นั่งรถไฟเจแปนเรลเวย์มาถึงอีออนมอลล์ยกไคชิ สาขาเหนือ ที่อยู่ห่างออกไป 5 กิโลเมตร ที่นี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรือง ฮิโรมินัดเจอกับเพื่อนๆที่นี่ เนื่องจากการแสดงดอกไม้ไฟจัดขึ้นในช่วงค่ำเวลา1 ทุ่ม ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ หลังจากที่ฮิโรมิได้เจอกับเพื่อนๆ ก็ได้ไปเดินเล่นภายในห้าง เมื่อเห็นว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว จึงออกจากห้างสรรพสินค้า แล้วเดินไปยังสถานที่การจัดแสดงดอกไม้ไฟที่อยู่ใกล้ๆ ช่วงค่ำเวลา1 ทุ่ม ฮิโรมิและเพื่อนๆมาถึงสถานที่จัดงานแสดงดอกไม้ไฟ วันนี้คนเยอะมาก มีฝูงคนเดินอยู่บนถนนสายยาวทั้งสองข้างเต็มไปด้วยแผงลอยต่างๆ ที่จำหน่ายขนมอร่อยๆที่หลากหลายมากมาย รวมถึงสินค้าหลากหลายประเภท ผู้คนบนถนนถูกปกคลุมไปด้วยแสงไฟที่มีสีสันหลากหลาย ผู้คนต่างเดินไหล่ชนไหล่กันไปข้างหน้า และที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ นอกจากนี้ยังมีกำหนดเวลาในการแสดงดอกไม้ไฟ ผู้คนต่างได้เห็นพลุดอกไม้ไฟที่สวยงามทีละนัดทีละนัด เบ่งบานบนท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด เวลา 20:30 น.การแสดงดอกไม้ไฟจบลงอย่างเป็นทางการ ผู้คนเริ่มลดน้อยลง แต่ฮิโรมิและเพื่อนๆ ไม่ได้มีแผนจะกลับบ้านในทันที พวกเขาเดินเล่นไปตามถนนเป็นเวลานาน เวลา 21:55 น.ในเวลานี้พี่สาวของฮิโรมิที่อยู่ที่บ้านกำลังรอฮิโรมิกลับบ้านอยู่ แต่ดึกแล้วก็ยังไม่มีข่าวคราว พี่สาวของฮิโรมิรู้สึกเป็นกังวล ดังนั้นจึงใช้ไลน์ส่งข้อความไปหาฮิโรมิหลายครั้ง บอกให้เธอรีบกลับบ้าน หลังจากที่ฮิโรมิได้เห็นข้อความ ก็รู้ว่าพี่สาวเริ่มเป็นห่วงเธอ ดังนั้นเธอจึงรีบตอบพี่สาวกลับไปว่า เธอกำลังจะกลับบ้านแล้ว เวลา 22:26 นาทีฮิโรมิและเพื่อนๆตัดสินใจกลับบ้านกัน พวกเขามาที่สถานีรถไฟเจแปนเรลเวย์โทมิตะที่อยู่ใกล้งานแสดงดอกไม้ไฟ พวกเขามาดูแผนที่งานแสดงดอกไม้ไฟอยู่ใกล้กับสถานีเจแปนเรลเวย์โทมิตะ ในตำแหน่งนี้ สถานีรถไฟเจแปนเรลเวย์อาซาฮีที่อยู่ใกล้กับบ้านของฮิโรมิ ในตำแหน่งนี้สถานีแห่งนี้เป็นของเมืองอาซาฮีที่อยู่ทางตอนเหนือของโยไคชิ ซึ่งก็เป็นเมืองยามามูระที่เป็นสถานีที่อยู่ใกล้กับบ้านของฮิโรมิ สถานีโทมิตะและสถานีอาซาฮีเป็นสองสถานีที่อยู่ติดกัน กล่าวคือ หลังจากที่ฮิโรมิขึ้นรถไฟที่สถานีโทมิตะ เพียงสถานีเดียวก็จะสามารถถึงบ้านได้ หลังจากที่มาถึงสถานีฮิโรมิต้องเดินอีกสักพักกว่าจะถึงบ้าน เวลา 22:30 นาทีเวลานี้ฮิโรมิอยู่กับเพื่อนๆ บนรถไฟเจแปนเรลเวย์ที่กำลังเคลื่อนที่ ในเวลานี้ฮิโรมิได้รับข้อความที่พี่สาวไลน์มาหาอีกครั้ง เนื้อหาคือเร่งให้ฮิโรมิรีบกลับบ้าน ฮิโรมิตอบกลับข้อความพี่สาวว่า เธอกำลังอยู่ระหว่างทางกลับบ้าน ไม่นานก็จะถึงบ้านแล้ว เวลา 22:33 นาทีขบวนรถไฟมาถึงยังสถานีอาซาฮี หลังจากที่ฮิโรมิและเพื่อนๆลงจากรถไฟ พวกเขาก็พูดคุยกันในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับบ้าน เวลา 22:45 นาทีทั้งหมดเดินมาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้ๆ บ้านของฮิโรมิและบ้านของเพื่อนๆอยู่คนละทางกัน พวกเขาบอกลากันที่นี่ ทั้งยังนัดกันไว้ว่าจะเจอกันอีกครั้งที่โรงเรียนในวันพรุ่งนี้ ฮิโรมิกำลังเดินอยู่บนถนนใกล้ๆบ้านตามลำพัง เนื่องจากเป็นเวลาดึกมากแล้ว มีไฟเพียงไม่กี่ดวงบนท้องถนนที่ยังสว่างอยู่ ดังนั้นจึงมองเห็นวิสัยทัศน์บนถนนได้ไม่ดีนัก บนถนนเกือบจะไม่มีคนอื่นเลย ฮิโรมิเดินอยู่บนถนนเพียงลำพัง รอบๆตัวมีความเงียบมาก จนถึงขนาดที่เธอสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองได้อย่างชัดเจน ในเวลานี้ฮิโรมิรู้สึกกลัวขึ้นมา เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความไปหาเพื่อน ในช่วงเวลาที่ส่งข้อความคือ 22:55 นาทีหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อฮิโรมิได้อีกเลย เวลา 23:17 นาทีพี่สาวของฮิโรมิโทรศัพท์หาฮิโรมิอีกครั้ง เสียงเรียกเข้าดังอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีคนรับสาย พี่สาวคิดในใจว่า เมื่อเวลา 22:30 นาทีฮิโรมิบอกกับเธอว่าอยู่ระหว่างทางกลับบ้านแล้ว ดังนั้นเธอจึงเดาว่าฮิโรมิอาจจะอยู่กับเพื่อนๆ อาจจะไม่สะดวกรับโทรศัพท์ แต่ว่าพี่สาวรออยู่ที่บ้านทั้งคืนแล้วฮิโรมิก็ยังไม่กลับบ้าน ในตอนนั้นพี่สาวได้ติดต่อกับเพื่อนที่ไปดูดอกไม้ไฟกับฮิโรมิเมื่อวาน แต่พวกเขาต่างบอกว่า เมื่อคืนฮิโรมิได้กลับบ้านไปแล้ว ไม่ได้นอนค้างที่บ้านของพวกเขา หลังจากที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด คนในครอบครัวของฮิโรมิก็รู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมาก พวกเขาไปยังทุกๆสถานีหลักที่ฮิโรมิเคยไปเมื่อวาน เพื่อค้นหาในแต่ละที่แต่ละที่ คนในครอบครัวอยู่ข้างนอกทั้งวันก็ยังหาไม่เจอ วันที่ 27 สิงหาคม นี่เป็นวันที่สองที่ฮิโรมิหายตัวไป คนในครอบครัวยังคงเดินทางไปตามถนนที่มีผู้คนสัญจรไปมามากมาย นำรูปถ่ายของฮิโรมิไปสอบถามผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ว่ามีใครเห็นเด็กสาวคนนี้หรือไม่ คำตอบที่ได้ล้วนเป็นคำตอบปฏิเสธ พ่อของฮิโรมิมาที่สถานีตำรวจในท้องถิ่น แจ้งความการหายตัวไปของลูกสาว และขอให้ตำรวจช่วยตามหาลูกสาว ฮิโรมิผู้ที่หายตัวไป ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นชั้นปีที่ 3 อายุเพียง 15 ปี เป็นผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งความ เธอหายตัวไปได้2 วันแล้ว สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนัก ดังนั้นตำรวจจึงรีบส่งคนออกไปเพื่อเริ่มดำเนินการสอบสวน หลังจากที่ทำการสอบปากคำเพื่อนๆและคนในครอบครัวของฮิโรมิ ตำรวจก็ได้รู้เกี่ยวกับไทม์ไลน์และแนวโน้มของคืนที่ฮิโรมิหายตัวไปคร่าวๆ ต่อมาพวกเขาก็มาที่สถานีรถไฟเจแปนเรลเวย์อาซาฮีที่ฮิโรมิลงจากรถไฟในคืนนั้น และดึงเอาบันทึกกล้องวงจรปิดในคืนนั้นมา พวกเขาพบว่าฮิโรมิลงจากรถไฟในช่วงเวลา 22:33 นาที 1 นาทีต่อมา เธอปรากฏตัวบนบันทึกกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟเจแปนเรลเวย์อาซาฮี แต่เพื่อนๆที่ร่วมทางกับฮิโรมิบอกว่า พวกเขาได้แยกกับฮิโรมิที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟเจแปนเรลเวย์อาซาฮีประมาณ 700 เมตร ต่อมาฮิโรมิก็กลับบ้านเพียงลำพัง ดูจากตรงนี้แล้ว สถานที่ที่ฮิโรมิหายตัวไป น่าจะเป็นช่วงระหว่างที่เดินจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปที่บ้าน หลังจากนั้นตำรวจก็หาภาพกล้องวงจรปิดของเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมด จากสถานีรถไฟเจแปนเรลเวย์อาซาฮีและเน้นตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฮิโรมิแยกกับเพื่อนๆ และทำการวิเคราะห์มัน ถึงแม้ว่าระหว่างทางจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ไม่น้อย แต่ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดตัวไหนพบแม้แต่เงาของฮิโรมิเลย จำเป็นจะต้องใช้เวลายาวนาน ดังนั้นตำรวจจึงส่งคนไปทำการค้นหา ระหว่างซูเปอร์มาร์เก็ตไปที่บ้านของฮิโรมิ และในเวลาเดียวกันตำรวจก็ได้พิมพ์ใบปลิวเป็นจำนวนมาก ข้างบนแสดงถึงลักษณะของฮิโรมิและรูปภาพของเธอ ใบปลิวเหล่านี้จะถูกปล่อยกระจายออกไปทั่วบริเวณใกล้เคียงที่ที่ฮิโรมิหายตัวไป หวังว่าจะสามารถหาตัวพยานได้ ซึ่งก็มีพยานคนหนึ่งมาหาตำรวจจริงๆ เขาอ้างว่าในคืนนั้นที่ฮิโรมิหายตัวไป ในที่ที่อยู่ห่างจากซูเปอร์มาร์เก็ตออกไป 300 เมตร เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่บนถนนคนเดียว เรื่องที่ว่าจะเป็นฮิโรมิหรือไม่ เขาก็ไม่สามารถยืนยันได้ วันที่ 29 สิงหาคม เป็นวันที่ 4 ที่ฮิโรมิหายตัวไป ตำรวจคนหนึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจค้นหาฮิโรมิ เวลา 14:30 นาที อากาศข้างนอกร้อนมาก ตำรวจคนนี้มาที่ถนนแขวงแห่งหนึ่ง เขาบังเอิญพบว่าข้างๆมีที่โล่งอยู่ ระหว่างพื้นที่โล่งกับย่านที่อาศัยอยู่นั้นมีระยะห่างกันเล็กน้อย มีต้นไม้เขียวชอุ่มอยู่ระหว่างถนนแขวง ตำรวจคนนั้นเหลือบมองไปที่พื้นที่โล่งนั้น ทันใดนั้นก็พบว่าดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงไกลๆของพื้นที่ว่าง เขาเดินเข้าไปในพื้นที่ว่างเปล่านั้น และค่อยๆเข้าไปใกล้สิ่งที่เขามองเห็น หลังจากที่เขาใช้มือแหวกหญ้าออก ก็ประหลาดใจที่พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนอนหงายอยู่บนพื้น บนร่างกายของหญิงสาวสวมเพียงกางเกงใน ข้างๆตัวก็ไม่มีโทรศัพท์หรือกระเป๋าเงิน รวมถึงสิ่งของที่ติดตัวใดๆ ตำรวจคนนี้จึงร้องขอความช่วยเหลือในทันที วันที่ 30 สิงหาคม 5 วันหลังจากที่ฮิโรมิหายตัวไป จากการตรวจสอบทางนิติเวชยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเทราวา ฮิโรมิ นักเรียนมัธยมต้นชั้นปีที่ 3 ที่หายตัวไป 5 วัน สถานที่ที่พบตัวฮิโรมิห่างจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฮิโรมิแยกกับเพื่อนๆ 700 เมตร ห่างจากตำแหน่งที่พยานพบเห็นฮิโรมิ 400 เมตร บนร่างกายของฮิโรมิไม่พบสิ่งของที่พกติดตัวไปในวันนั้น ดังนั้นตำรวจจึงได้เริ่มทำการค้นหาพื้นที่เกิดเหตุโดยละเอียด พวกเขาพบกระเป๋าเงินและโทรศัพท์ที่ฮิโรมิพกติดตัวในวันนั้น ถูกซ่อนอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ แต่เงินสดในกระเป๋าเงินนั้นหายไปหมด ตำรวจได้ตรวจสอบบันทึกการสนทนาในไลน์บนโทรศัพท์ของฮิโรมิ พบว่าเวลา 22:55 นาทีของคืนนั้น ฮิโรมิส่งข้อความไปหาเพื่อนๆ เวลา 23 นาฬิกาก็มีคนส่งข้อความมาหาฮิโรมิ แต่ก็ขึ้นสถานะว่ายังไม่ได้อ่าน นี่เป็นการพิสูจน์ได้ว่า ช่วงเวลาระหว่าง 22:55 นาทีไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาอาจจะเป็นไปได้ที่ฮิโรมิจะประสบอุบัติเหตุ ตำรวจนำหลักฐานเหล่านี้ไปส่งฝ่ายนิติเวชเพื่อดำเนินการตรวจสอบ ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าบนร่างกายของฮิโรมิและทรัพย์สินไม่พบดีเอ็นเอของผู้อื่น แต่โทรศัพท์มือถือของฮิโรมิพบลายนิ้วมือที่ไม่ใช่ของฮิโรมิอยู่ จากการตรวจสอบพบว่าลายนิ้วมือนี้ไม่ใช่ของคนในครอบครัวและเพื่อนของฮิโรมิ ตำรวจพิจารณาถึงโทรศัพท์มือถือเป็นของใช้ส่วนตัว นอกจากตัวเองและคนใกล้ชิด คนอื่นแทบจะไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ด้วยเหตุนี้สำหรับตำรวจแล้ว ลายนิ้วมือนี้อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้หาตัวคนร้ายเจอได้ ต่อมาตำรวจเอาลายนิ้วมือนี้ไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลลายนิ้วมือ ที่น่าเสียดายคือ ไม่พบคนที่มีลายนิ้วมือที่ตรงกันสำหรับคดีนี้ตำรวจยกไคชิเหนือจัดตั้งทีมสืบสวนขึ้นมา 90 คน ส่งพนักงานสืบสวนออกไป 8,000 คน ไปทำการวิเคราะห์กล้องวงจรปิดมากกว่า 100 จุด ในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ ในขณะเดียวกันก็ยังคงดำเนินการตรวจสอบบ้านทุกหลังของผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง หวังว่าจะสามารถหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายได้ 3 เดือนหลังจากที่ฮิโรมิโดนทำร้าย ตำรวจเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีของฮิโรมิแก่ประชาชน และประกาศจัดตั้งเงินรางวัล 3 ล้านเยน หรือ 800,000 บาท หวังว่าจะมีคนที่สามารถให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ ในเวลาเดียวกัน ตำรวจยังคงมองย้อนกลับไปซ้ำๆ ในช่วงเวลาที่ฮิโรมิและเพื่อนๆแยกจากกัน กล้องวงจรปิดทั้งหมดบนถนนในบริเวณใกล้เคียง หวังว่าจะสามารถหาเบาะแสออกมาได้ เดือนมีนาคมปี 2014 ครึ่งปีหลังจากที่ฮิโรมิโดนทำร้าย หลังจากที่ตำรวจรับชมกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฮิโรมิและเพื่อนๆแยกจากกันนับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดก็พบชายผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ในเวลาประมาณ 22:50 น.ผู้ชายคนนี้ปรากฏตัวในบริเวณใกล้เคียงซูเปอร์มาร์เก็ต ในครั้งแรกที่เห็นคนคนนี้ พนักงานสอบสวนก็รู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อย เหมือนกับว่าเคยเจอคนคนนี้ที่ไหน สัญชาตญาณบอกกับพวกเขาว่า นี่จะต้องเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญแน่นอน หลังจากการยืนยันและการตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดก็มีตำรวจคนหนึ่งคิดออกว่าคนคนนี้เป็นใคร ที่แท้ในช่วงที่คดีของฮิโรมิเพิ่งจะเกิดขึ้น ตำรวจได้เล็งการตรวจสอบบ้านทุกหลังของชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง และคนคนนี้เป็นชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงคนหนึ่งที่ตำรวจตรวจสอบแล้ว คนคนนี้มีชื่อว่าเซนโกคุ นาโอยะ อายุ 18 ปี สูง 185 เซนติเมตร เป็นนักเรียนมัธยมต้นชั้นปีที่ 3 บ้านของเขาอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเพียง 620 เมตร เดินเท้าประมาณ 10 นาทีก็ถึง ตอนที่ไปตรวจสอบตามบ้านแต่ละหลัง ตำรวจมาที่บ้านของนาโอยะ และสอบถามว่าตอนที่เกิดเหตุเขาอยู่ที่ไหน นาโอยะไม่ได้มีความตื่นตระหนกใดๆ เขาอธิบายกับตำรวจอย่างเป็นธรรมชาติว่า เขาไปไหนในคืนนั้น นาโอยะบอกว่าวันที่ 25 สิงหาคม ตัวเขาอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งทั้งวัน บ้านของเพื่อนคนนั้นอยู่ในอพาร์ตเมนต์สูง ในคืนนั้นเขาอยู่ที่บ้านของเพื่อนเพื่อดูดอกไม้ไฟด้วยกัน หลังจากจบลงในเวลา 20:30 น.ตัวเขาก็ออกจากบ้านของเพื่อน แล้วปั่นจักรยานกลับบ้าน เนื่องจากบ้านของเพื่อนและบ้านของเขาอยู่ไกลกันมาก จะต้องขี่ไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงบ้าน เมื่อเวลา 22 นาฬิกา นาโอยะกลับถึงบ้าน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย เขาบอกว่าตัวเขาไม่รู้เรื่องคดีการหายตัวไปของหญิงสาวเลย หลังจากที่ตำรวจได้ฟังนาโอยะอธิบายจนจบ ก็ไม่ได้คิดว่าคนคนนี้มีความน่าสงสัยอะไร ดังนั้นจึงออกจากบ้านของนาโอยะ ไปยังบ้านหลังถัดไป ในวันนั้นหลังจากที่ตำรวจมาหา นาโอยะก็ได้โพสต์เนื้อหาบางอย่างลงในทวิตเตอร์ของเขา เขาเขียนว่า พบร่างของเด็กสาวมัธยมต้นคนหนึ่งในเมืองอาซาฮี ดูเหมือนจะเป็นนักเรียนมัธยมต้นจากเมืองยกไคชิ มือของฉันสั่นไม่หยุด แล้วตำรวจก็มาที่บ้านของฉัน ในสายตาของคนอื่น ดูเหมือนว่านาโอยะจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์นี้ ถึงแม้ว่าเขาจะยังรู้สึกกลัวที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นใกล้บ้านของเขา ในขณะเดียวกันกับที่ตำรวจทำการสืบสวนคดีนี้ นาโอยะยังคงเหมือนเดิม ไปเรียนตามปกติ แต่วันนี้ตำรวจได้เห็นร่างของนาโอยะในบันทึกกล้องวงจรปิด ในบริเวณซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเวลา 22:50 น.ที่เกิดเหตุขึ้นในคืนนั้นพอดี สิ่งนี้ไม่สอดคล้องกับคำให้การทั้งหมดก่อนหน้านี้ที่ว่า หลังจากที่กลับบ้านมาเมื่อเวลา 22 นาฬิกาในคืนนั้น ก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย ทำไมนาโอยะถึงต้องพูดโกหกด้วย เขาเป็นคนร้ายหรือไม่ หลังจากที่มั่นใจในหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ ในช่วงเช้าของวันที่ 2 มีนาคม ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมเซนโกคุ นาโอยะ เขาถูกจับกุมอยู่ที่สถานีตำรวจยกไคชิใต้ จากการเปรียบเทียบพบว่าลายนิ้วมือของเซนโกคุ นาโอยะ ตรงกับลายนิ้วมือที่เก็บได้บนโทรศัพท์ของฮิโรมิ เริ่มแรกนาโอยะไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง อย่างไรก็ตามภายใต้หลักฐานที่แน่นหนาทำให้นาโอยะยืนหยัดต่อไปไม่ได้แม้แต่วันเดียว ในเวลา 21:30 น.ของวันที่โดนจับกุม เขาทนแรงกดดันไม่ได้ จึงสารภาพกับตำรวจไป ฉันคือผู้ร้าย ฉันเป็นคนทำ ครึ่งปีหลังที่ฮิโรมิโดนทำร้าย คดีนี้ก็ได้ขึ้นศาลอย่างเป็นทางการ ในศาลเนื่องจากอัยการมีหลักฐานที่แน่นหนาหลายประการ นาโอยะก็ยอมรับสารภาพในความผิดของตัวเอง ศาลจึงได้ทำการพิพากษาทันที เซนโกคุ นาโอยะ มีความผิดฐานเจตนาทำร้ายร่างกาย จำคุกไม่น้อยกว่า 5 ปี และไม่เกิน 9 ปี เนื่องจากตอนที่เกิดเหตุ เซนโกคุ นาโอยะ มีอายุ 18 ปี กฎหมายของประเทศญี่ปุ่นในขณะนั้น ผู้ที่มีอายุครบ 20 ปีถึงจะกลายเป็นผู้ใหญ่ นาโอยะยังเป็นผู้เยาว์อยู่ ดังนั้นจึงได้รับโทษสถานเบา แต่การได้รับโทษสถานเบาแบบนี้ทำให้หลายๆคนเกิดความไม่พอใจ ครึ่งเดือนต่อมา สำนักอัยการเขตไม่ยอมรับคำพิพากษาแรก จึงยื่นอุทธรณ์ต่อศาลชั้นสูงในนาโกย่า หวังว่าจะเพิ่มโทษให้แก่เซนโกคุ นาโอยะ และเรียกร้องให้จ่ายค่าทำขวัญให้แก่ฝ่ายเหยื่อเป็นเงิน 77 ล้านเยน หรือ 20,630,000 บาท วันที่ 17 กรกฎาคม ได้มีการจัดการพิจารณาคดีขึ้นที่ศาลชั้นสูงของนาโกย่า 2 เดือนต่อมา ศาลชั้นสูงของนาโกย่ายกอุทธรณ์ยึดตามคำพิพากษาเดิม คดีนี้จึงสิ้นสุดลง เนื้อหาของวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ บาปภายใต้แสงตะวัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ทุกคนจะต้องใส่ใจความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ พยายามอย่าเดินบนถนนคนเดียวในตอนกลางคืน ติดต่อกับญาติและเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา เพิ่มความตระหนักในการป้องกันตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีๆ หากชื่นชอบวิดีโอก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย